สวัสดีครับ IT ทริปคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง WordPress นะครับ บนตัวนี้ครับ XAMPP นะครับเป็นตัวไหน เป็นตัวนี้ โอเค เดี๋ยวผม 127.0.0.1 เข้ามาจากไหนเนี่ย นี่ครับ เป็นตัวนี้นะครับ สำหรับคนไหนที่ไม่เคยเห็นหน้าตานะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมให้ดูหน้าตาเฉยๆดีกว่า ผมไม่ขอติดตั้งให้ดูนะครับ เพราะว่าผมมีงานที่รันบนตัวนี้หลายตัวเหมือนกัน ซึ่งถ้าลองผมติดตั้งใหม่มันอาจจะมีปัญหา กับงานที่ผมทำอยู่ ตัวนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้มาจากเว็บนี้นะเป็น apachefriend นะ .org นะ แล้ว WordPress นี่คุณก็สามารถดาวน์โหลดได้จากนะครับ wordpress.org ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน 4.4.2 ซึ่งตอนนี้ผมดาวน์โหลดมาเตรียมไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา นะครับ อันนี้ นี้แล้วก็นี่ครับ ก่อนอื่นที่เราจะมาติดตั้งนะครับ เราก็จะต้องเข้ามาเช็คก่อนว่า ไอตัว XAMPP ของเรานี่ทำงาน ได้ดีไหม โดยการเข้า localhost หรือว่าจะเป็น 127.0.0.1 อันนี้ผมเข้ามาแล้ว ก็จะเป็นหน้านี้ครับ ถ้าลองเราไม่ได้ใส่ backslash ตามด้วยอะไร มันก็จะเข้ามาเป็นตัว XAMPP โดยเป็นค่า default ของมันนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะไปสร้าง database ที่ phpMyAdmin นะครับ คุณจะพิมพ์ใส่ แทนตรงนี้ก็ได้ หรือว่าคุณจะมากดตรงนี้ก็ได้ อันนี้ผมเลือกกดตรงนี้เลยแล้วกัน เนี่ยครับ ผมกดที่ นี่ครับ new แล้วผมเลือกเป็น WP 01เราใช้เป็น test ก็ได้ test 01 นะครับ แล้วผมก็ create เลยครับ โอเค create ออกมาแล้วนะครับ ได้แล้วตรงนี้จะเป็น database เปล่าๆ ไม่มีตาราง นี่ครับ สมมติว่านี่อันนี้จะมีตารางไปแล้ว โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาติดตั้งกันเลย โดยการ อันนี้ก็มีนี่ผมเปิดทำไมตั้งเยอะแยะ โดยการ ต่อจากตรงนี้เลย อ๋อ ผมยังไม่ได้ก๊อปไฟล์เดี๋ยวนะ ก่อนอื่นเลย พอเราสร้าง database เสร็จเมื่อกี้นะครับ เราก็มาแยกไฟล์ตัวนี้ มา extract ไฟล์ตัว WordPress ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ นี่ครับ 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 ก๊อปเอาตัวในมานะครับ คัดลอกครับผม ตัว XAMPP ของเราจะอยู่ใน Drive C นะครับ แล้วก็ชื่อโฟลเดอร์ก็คือ ตรงตามตัวมันเลยคือ XAMPP เนี่ยครับ เข้าไป ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็จะอยู่นี่ที่นี่ครับ htdoc ครับผม ดับเบิลคลิกเข้าไป คลิก paste ครับผม โอเคครับ เสร็จแล้วผม อันตรงนี้ก็คือแล้วแต่เรานะครับ จะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้ ผมขอตั้งชื่อ สั้นๆนะครับ เป็น WP Test เพื่อที่จะเวลาพิมพ์จะได้พิมพ์ง่ายๆ โอเคครับผม เสร็จแล้วก็ นี่เลย ลบออกนะครับ แล้วก็จะเป็น 127.0.0.1 W P Test เนี่ยครับ Enter ครับผม มีให้เลือก ไอ้นี่ด้วย โอเคครับ เลือกเป็นภาษาไทยครับผม โอเคครับ ปกติมันจะเข้าหน้านี้เลย แต่เมื่อกี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่ต้องสนใจ ก็กดเริ่มทำงานนะครับ ชื่อ Database ก็คือตัวที่เราสร้างเมื่อกี้คือ WP Test ใช่ไหม ถ้าจำไม่ได้ เดี๋ยวผมเข้ามาดูที่นี่ นะครับ อ๋อ WP แล้วก็มีขีดกลาง test ครับผม อ๋อ WP test 01 ไม่ใช่ขีดกลางเลย มั่ว WP 01นะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับก็จะเป็น root รหัส root นั่นเอง password นี่ก็คือรหัส root ผมไม่ได้ตั้งไว้ localhost นี่ก็คือ localhost ถูกต้อง อันนี้ก็ผมแล้วแต่ใครจะใส่นะครับ ผมใส่ไป01แล้วกัน ก็คำนำหน้าตารางจริงๆก็คือไอ้ตัวนี้ไม่ได้ซีเรียสนะครับ กด ส่งครับผม โอเค มันบอกว่าทั้งหมดนี่สำเร็จแล้ว หรือถ้าเราเป็นภาษาอังกฤษมันก็น่าจะ success อะไรสักอย่างหนึ่ง คลิกดำเนินการต่อนะครับ อันนี้ผมขอใช้ หัวข้อเว็บนะครับว่า test การทดสอบ test ทดสอบการติดตั้ง WordPress นะครับ ชื่อผู้ใช้นี่ผมขอใช้เป็น admin และไอตัวนี้ก็ password นี่จะเป็น 1-9 และต้องติ๊กยืนยันด้วยนะครับว่าใช้รหัสผ่านที่ไม่ปลอดภัย แต่อันนี้เราติดตั้งบน localhost เราเองไม่ต้องกลัวใครมาแฮกอยู่แล้ว และอีเมลนะก็ใส่เป็นอีเมลของเราจริงๆเลยก็ได้ไม่เป็นไร โอเคครับผมติดตั้งครับผม ไม่ต้องไปติ๊กนะครับไอ้เมื่อกี้เนี่ยถ้าลองสมมติว่าถ้าลองเราจะทำ SEO อันนี้ก็คือเสร็จแล้วเรียบร้อย password นะครับเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเคครับผมให้มันบันทึกไว้นะ อันนี้ก็คือเข้ามาทางหน้านี้ เข้ามาถึงหน้านี้ได้ก็แสดงว่าการติดตั้งสำเร็จเสร็จสิ้นด้วยดีนะครับเนี่ยครับหน้าทดสอบมันก็จะเป็นหน้าประมาณนี้ เดี๋ยววันนี้ผมจะ สอนให้แต่งธีมนิดนึง อันนี้จะเป็นธีม default ที่มันติดมากับเวอร์ชันนี้นะครับ ซึ่ง ผมก็รู้สึกว่าจะห่างๆ จากเจ้าตัว WordPress มา พอควร โอเค แล้ววันนี้นะครับผมจะมาสอนการปรับแต่งรูปแบบธีมนั่นเอง รูปแบบของบล็อก ผมกดที่ธีมนะครับ ผมก็คงจะสอนประมาณ ถึงแค่ตรงนี้แล้วกันวันนี้ แล้วก็เลือกปรับแต่งนะครับ ตอนนี้ก็คืออันนี้จะเป็นหน้าเดียวกันกับที่เราเห็นเมื่อกี้ครับ ก็คือ เดี๋ยวนะ ผมให้ดูแล้วกันว่าเป็นหน้าเดียวกันจริงๆ เนี่ยครับ อันนี้คือหน้าย่อที่มันจะแสดงให้เรา และนี่คือหน้าที่เราเห็น แต่สมมุติว่าถ้าลองไม่ใช่เรานะ เป็นคนอื่นก็จะไม่เห็นไอ้ตัวแถบด้านบนนี้จะไม่เห็น จะเห็นแค่หน้าเนี้ย ก็อย่างว่าครับเข้ามาครั้งแรกก็จะเป็นนี่แหละครับ สวัสดีชาวโลกนี่แหละ ไม่รู้มาจากดาวไหนก็ไม่รู้ เจ้าคนที่คนเขียน เจ้าตัว WordPress นี่ขึ้นมาคนแรก อันนี้นะครับผมเข้ามาก็คือเป็นธีมที่ใช้อยู่ก็คือเป็น 2016 นะครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะคล้ายๆประมาณนี้ ผมมาครั้งแรกก็คือ อัตลักษณ์นี่เลย ผมจะเปลี่ยนคำโปรยนะครับ คำโปรยก็จะผมบอกว่าเป็น เว็บ สอน ติด ตั้ง WordPress ชุมชน เพื่อการเรียนรู้ โอเคนะครับ เสร็จแล้วครับ บันทึกครับผม รูป อันนี้จะเป็นไอคอนนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ขอใส่นะครับ ถ้าลองใครจะใส่ก็ใส่ได้ ส่วนผมจะมาใส่รูปที่หัวแล้วกัน วันนี้ที่ผมจะสอนก็มีใส่หัวแล้วก็เดี๋ยวขอเปลี่ยน พวกสีลิงก์แล้วก็สีพื้นหลังแล้วกัน เดี๋ยววันหน้านะครับผมจะมาสอนวิธีการติดตั้งพวกเขาเรียกอะไรนะ เป็นปลั๊กอิน แล้วก็วิธีการ Import Export พวกไฟล์ text เพื่อนำไปใช้ออนไลน์จริงๆ จริงๆการติดตั้งนี้คุณทำได้เหมือนกับ เป็น hosting ออนไลน์เลยนะครับ ซึ่ง hosting ออนไลน์จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากไปกว่านี้ เนี่ยครับอันนี้ผมแทรกรูปเข้ามานะครับเสร็จแล้ว ก็กด ปั๊บเนี่ยครับมาอย่าง F5 เนี่ยครับมาจริงๆแล้ว มีสีมาแล้วแต่ตอนนี้ผมว่ามันสีขาวโล้นๆแปลกๆผมจะมาที่ นะครับรูปพื้น
เราช่วงบ่ายนะ เราไม่ได้
ไม่ว่างครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
พรุ่งนี้ก่อนได้
เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งครับ
เออเนี่ยเดี๋ยว
นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็จะมาเปลี่ยนที่ตรงนี้นะครับสี อันนี้ผมขอใช้ตารางสีจากนี่นะครับเว็บบล็อกแก๊งนะครับเป็นของ i9 นะครับเป็นของผมเองนั่นเองนี่ครับผมขอใช้เป็นตัวนี้ละกันเป็น light yellow ผมก็เอามาใส่ตรงสีพื้นหลังนี่ครับมาใส่แทนตรงนี้เลยเพราะว่ามันเป็นโค้ดอยู่แล้ว โอเคครับผมเสร็จแล้วก็ผมขอเปลี่ยนสีลิงก์แล้วกันให้เป็นสีน้ำเงินเข้มๆหน่อย โอเคครับผมสีตัวอักษร ผมใช้สีเดียวกันเลย ให้ตัวอักษรกับลิงก์ลิงก์ เดี๋ยวเปลี่ยนสีลิงก์ให้เป็นสี นี่ดีกว่า โอเคครับผมตอนนี้ก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้โอ้ ตัดกันเกินเดี๋ยวขอใช้เป็นสีเขียวดีกว่า เขียวแบบ เดี๋ยวมาเทียบสีดีกว่า ขอเป็นเขียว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 นี่ เขียวนี่น่าจะดีกว่า ไม่แสบตา การใช้สีจริงๆคุณต้องคำนึงถึงด้วยนะครับว่า คนดูจะสบายตาไหม โอเคครับผมบันทึกและเลือกใช้นะครับ ตอนนี้คุณก็จะได้หน้า ออกมาแล้วเนี่ยครับไม่ใช่หน้า แบบโล้นๆแล้วแต่มีสีสันแล้วแต่นะครับว่าคุณจะชอบสีไหนสไตล์ไหน แล้วส่วนที่แต่งได้จริงๆก็จะมีอะไรอีกอะ ทีมนะ มันปรับขนาดได้ไหม เมนู อันนี้ผมยังไม่สอนแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ถ้างั้นผม สอนประมาณนี้เดี๋ยวรอบหน้านะครับเราจะมาสอนที่ปลั๊กอิน แล้วก็วิธีการใช้เครื่องมือนะครับ แล้วก็การตั้งค่าเพื่อให้เข้ากันกับ SEO แต่จริงๆการที่เรามาติดตั้ง WordPress จริงๆติดตั้งผ่านโปรแกรม XAMPP กับติดตั้งบน host จริงนี้ก็จะคล้ายๆกันเพียงแต่ว่า username password กับวิธีการที่เราจะเข้าไปใน PHP Direct มันอาจจะต่างกันแล้วก็หน้าตาอาจจะต่างกันเยอะพอควร ซึ่งหลายๆคนอาจจะงงเดี๋ยวยังไงถ้าเราผมมี PHP Direct จริงๆ ตัวเอ้ยไม่ใช่ PHP Direct เป็น Direct Admin จริงๆ เดี๋ยวยังไงผมจะ เอามาสอนทุกๆคนใน EP ต่อๆไปแล้วกันนะครับ อ๋อสำหรับไอตอนติดตั้ง XAMPP ตั้งแต่ตอนแรกเดี๋ยวยังไงผมขอไปดูก่อนว่ามีใครที่แบบ ทำวิดีโอไว้ไหมเดี๋ยวยังไงผมจะแทรกลิงก์ทั้งหมดไว้ข้างล่างให้แล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการ ง่ายต่อการค้นหาเนาะจะได้ไม่ต้องบอกว่าเอ้ยไอ้นายอยากสอนแต่ว่าไอ้นายแบบไม่ได้หาไม่ได้เตรียมข้อมูลอะไรให้เราเลยอะ อ๋อวันนี้ผมเตรียมให้แล้ว สำหรับ ใครที่ชอบและอยากติดตามเรียนรู้เกี่ยวกับการติดตั้ง WordPress นะครับ ก็กด Subscribe ไว้ให้เราได้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย แล้วก็ถ้าเราชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปของผม ไอนายจาก IT ทริปคอมพิวเตอร์ก็คงจะต้องขอลาเพื่อนๆ แล้วนะครับ เพราะว่ามี ผู้ใหญ่มาขอรอใช้เครื่องแล้วยังไงวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย